ทุกคนเงียบ แม้แต่เทพอมตะตะวันเดือดและเทพอมตะกลุ่มดาว เมื่อเห็นแขนของเทพปีศาจไร้ขอบเขตไม่บุบสลายก็ตกตะลึงเป็นอย่างมาก หลังจากผู้ใช้วิญญาณกลายเป็นผู้อมตะ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติพิภพ ภัยพิบัติสวรรค์ ภัยพิบัติใหญ่ และหมื่นภัยพิบัติ หลังจากผู้อมตะบรรลุระดับเก้า ภัยพิบัติของพวกเขาจะยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก ผู้อมตะระดับเก้าต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติใหญ่ทุกสิบปี หมื่นภัยพิบัติทุกห้าสิบปี และภัยพิบัติโกลาหลทุกหนึ่งร้อยปี ภัยพิบัติโกลาหลเกิดขึ้นจากความโกลาหลที่อยู่นอกโลก ทุกครั้งที่ผู้อมตะระดับเก้าเผชิญหน้ากับความโกลาหล พวกเขาต้องใช้กำลังทั้งหมดเพื่อหาโอกาสรอดชีวิต ผู้อมตะทั่วไปไม่รู้เรื่องนี้ มีเพียงผู้อมตะระดับเก้าเท่านั้นที่รู้จักความน่าสะพรึงกลัวของมัน ตอนนี้เทพปีศาจไร้ขอบเขตใช้ร่างกายของตนเผชิญหน้ากับความโกลาหล ด้วยปราศจากการป้องกันใดๆ แต่เขากลับไม่ได้รับอันตราย ฉากนี้สร้างความตกใจอย่างมากต่อเทพทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ สำหรับคนเช่นฟางหยวนที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับตนเอง พวกเขาก็ตกใจเช่นกัน เจ้าทำได้ หลังจากไม่นาน เทพอมตะกลุ่มดาวก็ถอนหายใจกล่าว เทพอมตะตะวันเดือดยังนิ่งเงียบ ไม่ เขาทำไม่ได้ นี่ยังไม่ใช่ชีวิตนิรันดร์ที่แท้จริง เทพอมตะสวรรค์พิภพกล่าวออกมาด้วยความมั่นใจ ทุกคนมองเขา แท้จริงแล้วข้าทำไม่สำเร็จ นี่ไม่ถือเป็นชีวิตนิรันดร์ ในเวลาต่อมา เทพปีศาจไร้ขอบเขตก็ตอบรับคำกล่าวนั้นและแสดงออกด้วยความหดหู่ใจ ต่อมาเขาก็เปิดปาก และเริ่มดูดความโกลาหลจากรูช่องโหว่ของขอบโลก ความโกลาหลจำนวนมากถูกดูดเข้าไปในท้องของเทพปีศาจไร้ขอบเขต รูม่านตาของเทพอมตะตะวันเดือดและเทพอมตะกลุ่มดาวหดเล็กลง หากเปรียบเทียบความโกลาหลคือไฟ เขากล้ากลืนไฟ หลังจากดูดกลืนความโกลาหลเข้าไป เทพปีศาจไร้ขอบเขตก็นั่งลงบนพื้น ในเวลาเดียวกัน ความโกลาหลก็เล็ดลอดออกมาจากรูช่องว่าง และพุ่งเข้าปะทะศีรษะ ไหล่ และร่างกายของเขาราวกับแม่น้ำที่ไหลริน เทพปีศาจไร้ขอบเขตกระตุ้นใช้ท่าไม้ตายของเขาเป็นครั้งแรก กลิ่นอายที่ทรงพลังระเบิดออกมา และเขย่าจิตใจของผู้อมตะทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ ทุกคนเฝ้ามองอย่างเงียบๆ พวกเขารู้ว่า เทพปีศาจไร้ขอบเขตกำลังทดลอง เขาพยายามก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งชีวิตนิรันดร์ที่แท้จริง ตั้งแต่เขายังเด็ก เขามีจิตใจที่อยากรู้อยากเห็นทุกสิ่ง เขาเหมือนเด็กไร้เดียงสาที่ต้องการสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จัก เขาอยากรู้อยากเห็น เขาต้องการรู้ความจริง เขาไม่ได้แสวงหาชื่อเสียงหรือโชคลาภ สถานะเทพไม่ได้ทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจหรือเย่อหยิ่ง แม้เขาจะไปถึงสุดขอบโลก แต่เขายังต้องการก้าวต่อไป อย่างไรก็ตามมันไม่มีถนนให้เขาเดินหน้าต่อ เขาวางแผนมานับล้านปี เขาจัดเตรียมทุกสิ่งในถ้ำปีศาจคลั่งเพื่อรอคอยเวลานี้ ทั้งหมดเพื่อการไล่ล่าความจริง ไม่มีถนนอยู่ข้างหน้า ดังนั้นเขาจึงต้องออกแรงสร้างมันขึ้นมา เขาต้องสร้างเส้นทางของตนเอง นี่คือเป้าหมายสุดท้ายของเขา เทพปีศาจไร้ขอบเขตพยายามอย่างเต็มที่แล้ว เวลาผ่านไปเนิ่นนาน แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนเพียงชั่วครู่ เพลิงสีดำเริ่มพ่นออกมาจากจมูกและหูของเทพปีศาจไร้ขอบเขต หัวใจของผู้อมตะสั่นสะท้าน จากนั้นเทพปีศาจไร้ขอบเขตก็เปิดเปลือกตาขึ้นอย่างช้าๆและกล่าว ข้าล้มเหลว ไม่ ข้ายังอยู่ที่นี่ ปีศาจอมตะฉีเจียตะโกน และใช้กำลังทั้งหมดของเขาเพื่อกระตุ้นใช้งานวิญญาณการฝึกฝน คลื่นแสงพุ่งเข้าหาเทพปีศาจไร้ขอบเขต เพลิงดำบนร่างกายของเทพปีศาจไร้ขอบเขตดับมอดลงอย่างรวดเร็ว เทพปีศาจไร้ขอบเขตหัวเราะและส่ายศีรษะ ฉีเจีย หยุดได้แล้ว เราจะรู้ผลลัพธ์ได้อย่างไร หากยังไม่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ ปีศาจอมตะฉีเจียตำหนิด้วยความโกรธ เจ้าจะยอมแพ้เช่นนี้งั้นหรือ ชีวิตนิรันดร์ที่แท้จริง ข้าอยากเห็น ข้าอยากเห็นมันเช่นกัน เทพปีศาจไร้ขอบเขตถอนหายใจ การแสดงออกของเขากลายเป็นซับซ้อน ข้าล้มเหลวแม้หลังจากผ่านไปนับล้านปี เจ้าไม่เข้าใจงั้นหรือว่าชีวิตนิรันดร์ไม่มีอยู่จริง ในเวลาต่อมา บึ้ม ร่างของเทพปีศาจไร้ขอบเขตแตกสลายและกลายเป็นเศษน้ำแข็งลอยจำนวนนับไม่ถ้วน ไม่ ผู้อมตะปูและนักวางแผนกรีดร้องพร้อมกันราวกับสูญเสียคนรัก เทพปีศาจไร้ขอบเขตล้มเหลว เนื่องจากปีศาจอมตะฉีเจียอยู่ใกล้เกินไป ดังนั้นความโกลาหลจึงพัดผ่านมาที่เขา และทำให้เขาอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยในพริบตา ตัวตนกึ่งระดับเก้าไม่สามารถอดทนต่อความโกลาหลได้แม้แต่สามลมหายใจ พลังอำนาจของความโกลาหลเห็นได้ชัดด้วยการชำเลืองมองเพียงครั้งเดียว กลุ่มผู้อมตะกลายเป็นมึนงง การต่อสู้ในถ้ำปีศาจคลั่งที่เหล่าเทพใช้เวลาวางแผนและต่อสู้มานับล้านปีจบลงเช่นนี้งั้นหรือ เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือดฟื้นคืนชีพ เทพอมตะสวรรค์พิภพกลายเป็นตัวตนกึ่งระดับเก้าบนเส้นทางสวรรค์ เทพปีศาจจิตวิญญาณสูญเสียสติสัมปชัญญะ สุดท้ายเทพปีศาจไร้ขอบเขตสามารถกำราบทุกคน แต่เขายังล้มเหลวในการพยายามก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งชีวิตนิรันดร์ เขาตาย เขาตายบนถนนแห่งการสำรวจ ชีวิตนิรันดร์ มันเป็นเพียงความฝัน มันไม่มีอยู่จริง เขาล้มเหลวได้อย่างไร เขาล้มเหลวได้อย่างไร ผู้อมตะปูกรีดร้อง นักวางแผนเงยศีรษะและพึมพำด้วยความโศกเศร้า ไม่มีชีวิตนิรันดร์ ฮ่าฮ่า ไม่มีชีวิตนิรันดร์ พวกเขาบ้าไปแล้ว ชีวิตนิรันดร์ไม่มีอยู่ในโลกใบนี้จริงๆงั้นหรือ เทพปีศาจไร้ขอบเขต ไม่มี เส้นทางข้างหน้างั้นหรือ เทพอมตะกลุ่มดาวพึมพำกับตนเอง นางถามคำถามที่ทุกคนสงสัย แต่ไม่มีผู้ใดสามารถตอบ เทพปีศาจไร้ขอบเขตนำหน้าทุกคนในด้านนี้ แต่เขายังเสียชีวิต มันล้มเหลว เขาเสียชีวิตเพราะความโกลาหล สิ่งนี้เหมือนการเปิดเผยความจริงอันโหดร้ายต่อหน้าทุกคน ฟิว เสียงลมดังขึ้นอย่างกระทันหัน ฟางหยวนพุ่งเข้าคว้าเศษชิ้นส่วนของน้ำแข็งลอย ทุกคนตื่นขึ้นจากภวังค์ทันที เทพปีศาจไร้ขอบเขตเสียชีวิตและกลายเป็นน้ำแข็งลอย ความโกลาหลไม่สามารถทำลายพวกมัน พวกมันคืองานวิจัยชีวิตนิรันดร์ของเทพปีศาจไร้ขอบเขต พวกมันคือผลลัพธ์จากการทำงานหนักของเขา เทพปีศาจไร้ขอบเขตเสียชีวิต แต่งานวิจัยของเขายังอยู่ ฉกพวกมัน ไม่มีสิ่งใดต้องพูดอีก หลังจากผู้อมตะตระหนักถึงเรื่องนี้ การต่อสู้แย่งชิงก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ท่าไม้ตายทุกประเภทถูกใช้งาน เสียงระเบิดดังขึ้นอย่างไม่รู้สิ้นสุด ผู้อมตะปูและนักวางแผนไม่แม้แต่จะสามารถส่งเสียง ก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ หลีกไป เทพอมตะตะวันเดือดตะโกนด้วยความโกรธ แสงสีทองระเบิดออกไปราวกับคลื่นยักษ์ ฟางหยวนและตัวตนกึ่งระดับเก้าหลบออกไป ขณะที่แสงสีทองกลายเป็นวังวนแสงดูดน้ำแข็งลอยเข้าไป เทพอมตะกลุ่มดาวก่นเสียงเย็น และยิงดาวนับพันสายออกไปปะทะวังวนแสงสีทองและระเบิดทำลายมัน เทพอมตะตะวันเดือดไม่ประสบความสำเร็จ น้ำแข็งลอยที่ถูกวังวนแสงสีเหลืองดูดกลืนได้รับอิสรภาพอีกครั้ง เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือดมองหน้ากัน ลั่วเว่ยหยินบินเข้าไปหาน้ำแข็งลอยชิ้นเล็กที่อยู่ใกล้เขามากที่สุด เทพอมตะกลุ่มดาวไม่เคลื่อนไหว แต่แสงดาวกลับปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า และส่งลั่วเว่ยหยินลอยกลับหลังไป ในเวลาเดียวกันฟางหยวนก็ถูกหยุดด้วยเทพอมตะตะวันเดือด เทพอมตะทั้งสองต่อต้านกัน แต่ยังพยายามกีดกันฟางหยวนและคนอื่นๆ รูช่องโหว่ของขอบโลกค่อยๆขยายออก เทพปีศาจไร้ขอบเขตตายไปแล้ว ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาสามารถสะกดรูเล็กๆนี้เอาไว้ แต่หลังจากเขาเสียชีวิต พลังงานที่เขาทิ้งไว้เริ่มอ่อนกำลังลง ความโกลาหลค่อยๆคืบคลานเข้ามา เทพอมตะตะวันเดือดมองรูช่องโหว่และกล่าวกับเทพอมตะกลุ่มดาว กลุ่มดาว เหตุใดเราไม่หยุดต่อสู้และจัดการตัวตนกึ่งระดับเก้าเหล่านี้ก่อน จากนั้นเราจะซ่อมแซมรูช่องโหว่และแบ่งปันน้ำแข็งลอย เจ้าคิดอย่างไร เทพอมตะกลุ่มดาวพยักหน้าและตอบรับด้วยการกระทำ นางยิงแสงดาวออกไปทุกหนทุกแห่ง ท่าไม้ตายของเทพอมตะตะวันเดือดติดตามไปในไม่ช้า ฟางหยวนและคนอื่นๆพยายามหลบหนีจากหายนะ เทพปีศาจไร้ขอบเขตตาย ค่ายกลของถ้ำปีศาจคลั่งถูกทำลายไปแล้ว โดยปราศจากการจัดเตรียมของเทพปีศาจไร้ขอบเขต เทพอมตะทั้งสองจึงสามารถใช้กำลังได้อย่างเต็มที่ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ใช้กำลังอย่างเต็มที่ แม้แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน พวกเขาก็ยังระวังกันเอง แต่ถึงกระนั้นฟางหยวนและคนอื่นๆก็ยังต้องดิ้นรนหลบหนีจากความตายอย่างยากลำบาก ข้าไม่สามารถต่อต้านพวกเขา ทุกคน ข้าขอตัวก่อน ฟางหยวนตะโกนและลากบรรพชนทะเลปราณออกจากชั้นที่เก้า เทพอมตะสวรรค์พิภพขมวดคิ้ว ถ้ำปีศาจคลั่งเหลือเพียงชั้นที่เก้า หากฟางหยวนจากไป เทพอมตะทั้งสองจะไม่สามารถไล่ล่าเขา เพราะการจากไปหมายถึงการหยุดแย่งชิงน้ำแข็งลอย หากเทพทั้งสองออกจากชั้นที่เก้าของถ้ำปีศาจคลั่ง ตัวตนกึ่งระดับเก้าอาจย้อนกลับมาขโมยน้ำแข็งลอยในภายหลัง คนอื่นๆออกไปได้ แต่เจ้า ฟางหยวนทำไม่ได้ ทิ้งน้ำแข็งลอยที่เจ้าคว้าไปก่อนหน้านี้ไว้ เจ้าไม่สามารถนำสิ่งนั้นออกไป เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือดกล่าวพร้อมกัน ฟางหยวนเป็นคนแรกที่ได้รับเศษชิ้นส่วนน้ำแข็งลอย คนอื่นๆรวมถึงเทพอมตะทั้งสองยังไม่ได้รับสิ่งใดเลย ชิ้นส่วนของน้ำแข็งลอยที่ฟางหยวนได้รับค่อนข้างใหญ่ อย่างน้อยมันก็มีประมาณสิบส่วนของน้ำแข็งลอยทั้งหมด ในเวลานี้เทพอมตะทั้งสองกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง การแสดงออกของฟางหยวนเปลี่ยนไป ในไม่ช้าเขาก็ถูกบังคับให้ใช้เกราะหวนคืนเป็นครั้งที่สอง ช่วงเวลาที่ผ่านมา แม่น้ำหวนคืนได้รับการกู้คืนแล้วบางส่วน น้ำในแม่น้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ท่าไม้ตายของสองเทพถูกสะท้อนกลับ อย่างไรก็ตามสำหรับเทพอมตะทั้งสอง เกราะหวนคืนเป็นเพียงสิ่งกวนใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้น สวรรค์พิภพ ข้ายินดีแบ่งปันน้ำแข็งลอยกับเจ้า ตอนนี้เราไม่ทอดทิ้งกัน เราต้องสามัคคีและทำงานร่วมกัน ฟางหยวนตะโกน เทพอมตะสวรรค์พิภพพยักหน้า ฟางหยวน เจ้าพูดถูก หลังกล่าวจบคำ เขาเคลื่อนไหวทันที แต่เขากลับไม่สนใจฟางหยวน เขาพุ่งเข้าไปหาน้ำแข็งลอยชิ้นหนึ่ง น้ำแข็งลอยถูกเก็บไว้ในมิติช่องว่างของเทพอมตะสวรรค์พิภพอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน เทพอมตะตะวันเดือดก็พุ่งเข้าไปหาน้ำแข็งลอยชิ้นที่ใหญ่ที่สุดอีกครั้ง ตราบเท่าที่เขาได้รับสิ่งนี้ เขาจะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตราบเท่าที่เทพอมตะตะวันเดือดจากไป เทพอมตะกลุ่มดาวจะไม่สามารถหยุดเขา อย่าแม้แต่จะคิด เทพอมตะกลุ่มดาวตะโกนเสียงเย็น บึ้ม ท่าไม้ตายของเทพอมตะกลุ่มดาวขับไล่เทพอมตะตะวันเดือดออกไปอีกครั้ง แต่นางไม่สามารถหยุดเทพอมตะสวรรค์พิภพได้ทันเวลา วิธีบนเส้นทางสวรรค์ที่เทพอมตะสวรรค์พิภพใช้จับน้ำแข็งลอยลึกลับมาก กลิ่นอายของมันถูกปกปิดไว้อย่างสมบูรณ์ นั่นทำให้เขาประสบความสำเร็จในการยึดครองน้ำแข็งลอยอีกก้อนหนึ่ง เทพอมตะกลุ่มดาวถอนหายใจ นางต้องนำแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพออกมาอีกครั้ง แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพอยู่ในรูปลักษณ์ของตะเกียง ถูกใช้เป็นแกนกลางของท่าไม้ตาย วินาทีถัดมา คลื่นอารมณ์ความรู้สึกก็พุ่งเข้าเกาะกุมหัวใจของผู้อมตะทั้งหมด การแสดงออกของทุกคนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน พวกเขาพยายามต่อต้านสิ่งนี้อย่างยากลำบาก ฟางหยวนกระตุ้นใช้วิญญาณความอดทน เทพอมตะตะวันเดือดใช้วิญญาณอารมณ์ของครอบครัว เทพอมตะสวรรค์พิภพใช้ท่าไม้ตายอมตะสวรรค์พิภพไร้อารมณ์ เทพอมตะกลุ่มดาวเผยรอยยิ้มเยาะและนำภูเขาตำราออกมา จากนั้นท่าไม้ตายทุกประเภทก็ถูกปลดปล่อย เทพอมตะกลุ่มดาวใช้แดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์พิภพทั้งสองปราบปรามทุกคน ใบหน้าของนางกลายเป็นซีดขาว แสงดาวรอบตัวนางลดความสว่างไสวลง นางใช้ความคิดมากกว่าหนึ่งล้านความคิดในการทำสิ่งนี้ นางฉวยโอกาสส่งโซ่เหล็กของเทพปีศาจไร้ขอบเขตออกมาจากภูเขาตำรา และคว้าน้ำแข็งลอยที่อยู่ด้านหน้าเข้าสู่มิติช่องว่างของนาง น้ำแข็งลอยก้อนนั้นไม่ใช่น้ำแข็งลอยก้อนใหญ่ที่สุด แต่มันมีวิญญาณอมตะอยู่ภายใน ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นวิญญาณอมตะดวงนี้นอกจากนาง ด้วยเหตุนี้ นางจึงยอมสละน้ำแข็งลอยก้อนที่ใหญ่ที่สุด และคว้าน้ำแข็งลอยชิ้นเล็กชิ้นนี้เป็นอันดับแรก หลังจากเก็บวิญญาณอมตะ เทพอมตะกลุ่มดาวก็หยุดใช้ท่าไม้ตาย และมุ่งเน้นไปที่การป้องกัน เทพอมตะตะวันเดือดไม่สามารถรักษาความสงบได้อีกต่อไป เขาตะโกนเสียงดังและพุ่งเข้าโจมตีเทพอมตะกลุ่มดาวอย่างดุเดือด เทพอมตะกลุ่มดาวถูกบังคับให้ล่าถอยอย่างต่อเนื่อง เทพอมตะกลุ่มดาวฉวยโอกาสครั้งนี้คว้าน้ำแข็งลอยมาเช่นกัน นี่ไม่ใช่น้ำแข็งลอยก้อนที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นก้อนที่อยู่ใกล้เทพอมตะตะวันเดือดมากที่สุด เขารู้ว่าตนเองสามารถหยุดเทพอมตะกลุ่มดาวได้เพียงชั่วครู่ เขาไม่มีเวลาคว้าน้ำแข็งลอยก้อนใหญ่ที่สุด ดังคาดในเวลาต่อมา เทพอมตะกลุ่มดาวก็ฟื้นตัว และโจมตีเทพอมตะตะวันเดือดอีกครั้ง สองเทพต่อสู้กันอย่างดุเดือด นี่ทำให้ตัวตนกึ่งระดับเก้าพบโอกาส ฟางหยวนและเทพอมตะสวรรค์พิภพ รวบรวมน้ำแข็งลอยได้คนละสามหรือสี่ก้อน ลัวเว่ยหยิน เฉินซาน และบรรพชนทะเลปราณได้รับหนึ่งหรือสองก้อน ไม่นานหลังจากนั้น น้ำแข็งลอยเกือบทั้งหมดก็ถูกยึดครอง เว้นเพียงน้ำแข็งลอยก้อนที่ใหญ่ที่สุดเท่านั้น ตอนนี้เทพอมตะทั้งสองได้รับบาดเจ็บสาหัส ความพยายามของทั้งสองถูกกีดขวางด้วยฝ่ายตรงข้าม เทพอมตะทั้งสองหันมาโจมตีตัวตนกึ่งระดับเก้า คราวนี้พวกเขาต่อสู้ด้วยแรงจูงใจที่เพิ่มมากขึ้น ท้ายที่สุด ตัวตนกึ่งระดับเก้าเหล่านี้ก็ครอบครองน้ำแข็งลอยจำนวนมาก หือ ขณะที่เทพอมตะทั้งสองกำลังปราบปรามตัวตนกึ่งระดับเก้า พวกเขาก็เริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติบางอย่าง เทพอมตะสวรรค์พิภพแข็งแกร่งขึ้นระหว่างการต่อสู้ เกือบทุกลมหายใจ ความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง กลิ่นอายของเขาเข้าใกล้เทพอมตะระดับเก้าที่แท้จริงแล้ว ดวงตาของเทพอมตะกลุ่มดาวส่องประกายสว่างไสว เป็นเช่นนี้ สวรรค์พิภพ เจ้าเปลี่ยนมาบ่มเพาะบนเส้นทางสวรรค์ เนื่องจากน้ำแข็งลอยมีความใกล้ชิดกับเส้นทางสวรรค์ ดังนั้นเจ้าจึงสามารถดึงพลังของมันออกมาเพื่อยกระดับการบ่มเพาะของตนเอง นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม เทพอมตะกลุ่มดาวกล่าวชื่นชม แต่เจตนาสังหารของนางกลับปะทุคืน ก่อนหน้านี้เมื่อฟางหยวนขอความช่วยเหลือจากเทพอมตะสวรรค์พิภพ แต่ฝ่ายหลังเพิกเฉย ตรงข้าม เทพอมตะสวรรค์พิภพกลับรีบคว้าน้ำแข็งลอย นี่เป็นเหตุผล เห็นได้ชัดว่า ตราบเท่าที่เทพอมตะสวรรค์พิภพได้รับน้ำแข็งลอยมากพอ เขาจะกลายเป็นเทพอมตะที่แท้จริงอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะไม่ใช่เทพอมตะบนเส้นทางแห่งปฐพี แต่เป็นเทพอมตะบนเส้นทางสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุด เมื่อเทพอมตะสวรรค์พิภพกลายเป็นเทพอมตะบนเส้นทางสวรรค์ เขาจะกลายเป็นตัวตนอันดับหนึ่งของโลกใบนี้ เทพอมตะกลุ่มดาวและเทพอมตะตะวันเดือดจะไม่นั่งดูสิ่งนี้เกิดขึ้น วิญญาณชะตากรรมถูกทำลาย ไม่มีผู้ใดต้องการเห็นเทพอมตะสวรรค์พิภพกลับมา และยังมีพละกำลังที่เหนือกว่าพวกเขา โดยไม่จำเป็นต้องพูดคุย เทพอมตะทั้งสองร่วมมือกันทันที คราวนี้เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่ฟางหยวนแต่เป็นเทพอมตะสวรรค์พิภพ เทพอมตะสวรรค์พิภพใช้ท่าไม้ตายบนเส้นทางสวรรค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการโจมตีของเทพอมตะทั้งสอง แต่ในไม่ช้าเขาก็แสดงสัญญาณว่าไม่สามารถดำเนินการต่อ แม้เส้นทางสวรรค์จะกว้างใหญ่และลึกลับ แต่เทพอมตะทั้งสองมีกำลังมากกว่าในเวลานี้ เทพอมตะสวรรค์พิภพตกอยู่ในอันตราย เขาตะโกน โปรดช่วยข้า ลัวเว่ยหยินและเฉินซานลังเล ก่อนจะส่งน้ำแข็งลอยของพวกเขาไปยังสวรรค์สีเหลือง เทพอมตะสวรรค์พิภพนำน้ำแข็งลอยออกมาจากสวรรค์สีเหลือง และใช้พวกมันยกระดับการบ่มเพาะของตนเอง กลิ่นอายของเขาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง เขาอยู่ห่างจากระดับเก้าเพียงเล็กน้อย ข้ายังขาดอีกเพียงหนึ่งก้าว ฟางหยวน เทพอมตะสวรรค์พิภพเร่งตะโกน ฟางหยวนเผยรอยยิ้มเย้ยหยัน ข้าสามารถมอบน้ำแข็งลอยให้เจ้า แต่เจ้าต้องจ่ายด้วยราคาที่เหมาะสม เทพอมตะสวรรค์พิภพกัดฟันแน่น และส่งมรดกที่แท้จริงสวรรค์พิภพของภาคเหนือไปยังสวรรค์สีเหลือง พร้อมกับท่าไม้ตายบนเส้นทางสวรรค์ทุกประเภท และประสบการณ์ในการบ่มเพาะบนเส้นทางสวรรค์ของเขา แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือข้อตกลงพันธมิตร เพื่อให้ได้รับน้ำแข็งลอย เทพอมตะสวรรค์พิภพยอมจ่ายด้วยราคามหาศาล ฟางหยวนวางน้ำแข็งลอยชิ้นเล็กไว้ในสวรรค์สีเหลือง ทั้งสองทำธุรกรรมกันอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่า สวรรค์พิภพ เจ้าได้รับน้ำแข็งลอยก้อนสุดท้ายในที่สุด หลังทำธุรกรรม ฟางหยวนตะโกนเสียงดัง หัวใจของเทพอมตะสวรรค์พิภพสั่นไหว สองเทพอมตะโจมตีเขาทันที ร่างกายของเทพอมตะสวรรค์พิภพเต็มไปด้วยบาดแผล ชีวิตของเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ลั่วเว่ยหยิน เฉินซาน และกระทั่งฟางหยวนรวมถึงบรรพชนทะเลปราณเร่งใช้ท่าไม้ตายโจมตีจากระยะไกลเพื่อช่วยเทพอมตะสวรรค์พิภพ แต่มันไร้ประโยชน์ เทพอมตะสวรรค์พิภพกัดฟันดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง น้ำแข็งลอยในการครอบครองของเขาค่อยๆละลาย และช่วยให้เขาเข้าใกล้ระดับเก้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในช่วงเวลาสำคัญ ท่าไม้ตายของเทพอมตะสวรรค์พิภพกลับเกิดข้อผิดพลาด เขาได้รับผลกระทบย้อนกลับ ระดับการบ่มเพาะของเขาติดอยู่ที่ขั้นสุดท้าย การโจมตีของสองเทพมาถึงและกำลังจะกลืนกินร่างของเทพอมตะสวรรค์พิภพเข้าไป ช่วยเขาเร็วเข้า ลั่วเว่ยหยินตะโกนและเคลื่อนไหวเป็นคนแรก หัวใจของตัวตนกึ่งระดับเก้าคนอื่นๆเต้นแรง แต่ยังเร่งเข้าไปช่วยเหลือ เทพอมตะทั้งสองไม่ต้องการให้เทพอมตะสวรรค์พิภพรอดชีวิต พวกเขาจึงต้องไล่ล่า ตัวตนกึ่งระดับเก้าทั้งหมดไม่สนใจอันตราย และช่วยปิดกั้นการโจมตีของเทพอมตะตะวันเดือดอย่างยากลำบาก แต่เทพอมตะกลุ่มดาวยังสามารถโจมตีเทพอมตะสวรรค์พิภพ เทพอมตะสวรรค์พิภพตะโกนเสียงดัง เส้นเลือดปูดโปนขึ้นบนหน้าผากของเขา ขณะที่เขาใช้กำลังทั้งหมดเพื่อกระตุ้นใช้ท่าไม้ตาย ร่างกายของเทพอมตะสวรรค์พิภพถูกแสงดาวยิงทะลุจนกลายเป็นรูพรุนจำนวนมาก แต่วิธีการรักษาของเทพอมตะสวรรค์พิภพยังสามารถยื้อลมหายใจสุดท้ายของเขาเอาไว้ ในจังหวะนี้ บรรพชนทะเลปราณใช้ร่างตนเป็นโล่ปกป้องฟางหยวนให้เคลื่อนที่เข้าหาเทพอมตะสวรรค์พิภพ ฟางหยวน หัวใจของลั่วเว่ยหยินและเฉินสานเต้นแรง การแสดงออกของเทพอมตะทั้งสองกลายเป็นมืดครึ้ม ขณะที่ฟางหยวนกำลังจะช่วยเทพอมตะสวรรค์พิภพ พรวด ฝ่ามือของฟางหยวนกลับแทงแผ่นหลังของเทพอมตะสวรรค์พิภพ และทะลุออกจากหน้าอก เทพอมตะสวรรค์พิภพตายด้วยดวงตาเบิกกว้างขณะคว้ามือฟางหยวน สวรรค์พิภพ หลับให้สบาย ฟางหยวนเผยรอยยิ้มบาง กลิ่นอายของเทพอมตะสวรรค์พิภพหายไปอย่างสมบูรณ์ ฉากนี้ทำให้หัวใจของทุกคนสั่นสะเทือน เทพอมตะทั้งสองมองฟางหยวนด้วยความประหลาดใจ ริมฝีปากของลั่วเว่ยหยินสั่นเทา ก่อนที่เขาจะตะโกนด้วยเสียงแหบแห้ง ฟางหยวน เจ้าทำสิ่งใดลงไป ฟางหยวน นี่ ดวงตาของเฉินซานแทบหลุดออกมาจากเบ้า บรรพชนทะเลปราณหยุดอยู่ข้างกายฟางหยวน และแสดงออกด้วยความประหลาดใจเช่นกัน ทุกคนรู้ดีว่าในสถานการณ์นี้ เทพอมตะทั้งสองเป็นฝ่ายได้เปรียบ ขณะที่เทพอมตะสวรรค์พิภพเป็นความหวังเดียวที่จะต่อต้านเทพอมตะทั้งสอง แต่ฟางหยวนกลับทำลายความหวังนี้ เขาฆ่าเทพอมตะสวรรค์พิภพ ฟางหยวนบ้าไปแล้วงั้นหรือ เขาทำเรื่องเช่นนี้จริงๆ ไร้สาระเกินไป บางสิ่งไม่ถูกต้อง เทพอมตะตะวันเดือดพึมพำกับตนเอง เทพอมตะกลุ่มดาวขมวดคิ้วแต่ไม่พูด ฟางหยวนเก็บซากศพของเทพอมตะสวรรค์พิภพไว้ในมิติช่องว่างจักรพรรดิ นั่นทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปเล็กน้อย ฟางหยวน เราจะออกจากที่นี่ได้อย่างไร เฉินซานถามด้วยความกังวล หากไม่มีเทพอมตะสวรรค์พิภพ เราจะต่อต้านเทพอมตะทั้งสองได้อย่างไร ลั่วเว่ยหยินกระทืบเท้าและมองฟางหยวนด้วยความโกรธ ฟางหยวนยิ้ม ง่ายมาก มันจะไม่ดีกว่างั้นหรือหากข้ากลายเป็นเทพ หลังกล่าวจบคำ กลิ่นอายของเขาก็ปะทุคืน ผู้อมตะระดับเก้า เงียบกริบ เพียงกลอุบายราคาถูก เทพอมตะกลุ่มดาวก่นเสียงเย็น และยิงแสงดาวไปยังฟางหยวน ฟางหยวนหายใจออกเบาๆ ส่งพลังปราณออกไปปิดกั้นแสงดาวทั้งหมด อีกด้านหนึ่ง เทพอมตะตะวันเดือดก็ทดสอบด้วยการยิงลำแสงสีทองจำนวนมากออกมาราวกับสายฝน ฟางหยวนโบกมือ แสงสีแดงปะทุคืนและกลืนกินแสงสีทองเข้าไปทั้งหมด รูม่านตาของเทพอมตะทั้งสองหดเล็กลงเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ ลัวเว่ยหยิน เฉินซาน และแม้แต่ร่างแยกของฟางหยวน บรรพชนทะเลปราณกลายเป็นพูดไม่ออก ฟางหยวนสามารถปิดกั้นการโจมตีของเทพอมตะทั้งสองได้อย่างสมบูรณ์ เขาแสดงพลังอำนาจของผู้อมตะระดับเก้าที่แท้จริงออกมา เขากลายเป็นผู้อมตะระดับเก้าไปแล้วจริงๆงั้นหรือ